นี่คือเราอะไปเจอร้านผัดไทยร้านหนึ่งที่เชียงดาวมา อร่อยมาก แล้วเจ้าของร้านเนี่ยนะเขาเป็นเชฟเก่า แต่ว่าอินดี้ไงมาเปิดร้านผัดไทยที่บ้าน ขาย สามสิบบาททุกเมนู และร้านเนี้ยนะเดินเข้าไปคือเยอะมาก ลูกค้าเหรอ ไก่จ้าเขาเลี้ยงไก่ไว้เยอะมาก มีไก่มากมายมาต้อนรับฉันฉันก็คืองงแต่ว่าไปจ้ะ ไปกินจ้ะ ผัดไทยที่อินดี้ที่สุดในเจียงดาวกับ กอมอนอ ป้ากลับเร็วเป็ดมันบอกให้กลับแบบกลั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 บเลย
ฮะ อย่าเพิ่งจะไม่ทันไปเลยบ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงดาวค่ะเชียงดาวเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งของเชียงใหม่ห่างจากตัวเมืองประมาณหนึ่งชั่วโมงคือเราออกมาเชียงดาวบ่อยแล้วแล้วเราก็ค้นพบได้อย่างหนึ่งว่าคนเชียงดาวมีความสุขมากจนเราต้องกลับมาแล้วกลับมาอีกครั้งนี้ถือรู้สึกว่าอยากถ่ายทอดเก็บไว้เป็นแบบความทรงจำของตัวเองแล้ววิวข้างหลังของเราก็คือภูเขาไฟฟูจิ
ดอยหลวงเชียงดาว
เฮ้ยไก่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 อยู่ใต้โต๊ะอยู่ทางเดินอยู่ในครัวคือเชฟอะเขาก็เขาก็กำลังผัดผัดเออแล้วมีไก่ยืนเฝ้าแล้วบอก
น้ำปลาอย่าเยอะน้ำปลาอย่าเยอะผงชูรสอย่าใส่
เออแล้วเชฟก็เหมือนแบบคุยกับไก่เขาบอกว่าไก่
เพิ่มชีวิตชีวาให้
อ่าอยากมีชีวิตชีวาต้องมี
ต้องมีไก่
ฉันก็เลยบอกว่าไก่จ๋าไปอยู่บนหัวฉันเถิดเขาบอกว่าร้านนี้มี signature อยู่ที่ไก่แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีไก่ นี่คือผัดไทยที่เป็นฝีมือจากเชฟจากโรงแรมในตัวเมืองเชียงใหม่มาก่อนนะจ๊ะเชฟคือเชฟพี่ดวงพี่ดวงเนี่ยเคยทำเชฟอยู่ที่โรงแรมที่เชียงใหม่ค่ะแต่ว่าตัดสินใจลาออกจากทางโรงแรมมาเปิดร้านเองเพราะว่าเจ้าของโรงแรมไม่ให้เลี้ยงไก่ค่ะ ไม่ได้ค่ะเหตุผลจริงๆเลยก็คืออยากให้คนทั่วไปได้กินอาหารอร่อยระดับเชฟฝีมือโรงแรมจานที่มาเสิร์ฟเหมือนเราไปกินอาหารที่มันแบบแพงๆหรือว่ากินในโรงแรมอะ
แล้วรู้ไหมว่าทุกจานเนี่ยสามสิบบาท
เฮ้ย
อืมสามสิบบาทเว้ย และสูตรเด็ดของร้านนี้มีอะไรบ้างครับพี่ดวง
คือเราเอาสูตรแบบโบราณจริงๆอ่ะไม่มีการปรุงแต่งสีซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศ
ไฟแทบไหม้ฉันอะ เมนูในร้านมีเยอะมากเลยอะมีผัดไทยเส้นจันทร์ปกติที่เรากินกันมีเกี๊ยวกรอบผัดไทยมีผัดไทยวุ้นเส้นผัดไทยเส้นหมี่กรอบผัดไทยโฮลวีตแซนด์วิชตัวนี้เรารู้สึกว่ามันแปลกเลยเพราะเราไม่เคยกินเอาขนมปังโฮลวีตเอาไปปิ้งบนกระทะแล้วก็ทำซอสเข้มข้นขึ้นนิดนึงเป็น feel เหมือนแบบเหมือนแยมอะแต่มีเครื่องของผัดไทยอยู่ด้วยนะจ๊ะเป็นไส้ให้กับแซนด์วิชแล้วก็หั่นหั่นหั่นออกมาเหมือนเป็นแบบแซนด์วิชมันแบบชุ่มซอสกัดกินได้แบบอร่อยแต่อันนี้เราชอบมากผัดไทยข้าวซอย
ถ้าถอดรถจะกลายเป็น
ผัดไทยข้าวซอง
ถ้าเป็นกางเกงในจะกลายเป็น
ข้าววินแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นเรือจะเป็นผัดไทยข้าวท่า
เออแต่ว่าตอนเนี้ยเล่นนานเริ่มจะไม่เข้าท่า หิวข้าว
อร่อยมาก
คือเขาผัดได้ถึงเครื่องมาก
และเครื่องที่เขาใช้คือเครื่องยนต์
ใช่เบนซิน
โอ้โหสุดยอด
อ้าวไม่ใช่ดีเซลเหรอ
นะใช้เครื่องเครื่องดีเซลด้วยเหรอใช่
ดีไหมคะพี่แมวพวกเราน่ารักไหมคะ
อืม
อืมน้ำซอสเขาเด็ดเขามีความกลมกล่อมมีความแบบหวานเค็มนี่คือสิ่งลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่เฮ้ยฉันไปอยู่ที่ไหนมาฉันไม่เคยกินเลยฉันมาที่นี่ตั้งหลายครั้งทำไมทำไมไม่เคยกิน ใครชื่ออลาดินอะ
ผมเองครับ
ทำไมถึงชื่ออลาดินคะ
พ่อเคยอธิบายชื่อผมอยู่นะอะลาดินไม่ได้เขียนแปลว่าอาลาดินที่แปลว่าเจ้าชายนะครับ เขียนแปลว่าอะที่แปลว่าไม่ แล้วก็ลาที่แปลว่าไม่จากอะครับ แบบอะลา
ก็คือเราจะไม่ลาจากดิน
พื้นดินใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
อะลาดินพี่ขออุ้มไก่ได้ไหมคะ
อันนี้คือชื่ออะไร ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
ไก่ครับ
เพราะอะไรคะ
พ่อบอกว่า
กอไก่มาก่อน
แต่จริงๆแล้วเหมือนไข่เกิดก่อนปะ
ไข่ไก่
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ อืม นอกจากพี่ดวงน้องอลาดินฉันเจอพี่แมวเป็นแม่ของอลาดินน่ารักใจดีมากเลยยิ้มเก่งมากคุยแบบเป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยไปชวนเขาคุยว่าแบบหนูมาเชียงดาวหลายครั้งมากไม่เคยมาที่นี่เลยนี่แบบครั้งแรก
เหรอ ตกเทรนนั้นเนี่ย
ตกเพลงอะแต่ว่าอร่อยมากอร่อยแบบมากๆเลยค่ะที่หนูช็อกอะคือเรื่องไก่หนูก็ช็อกแล้วแต่ว่าช็อกที่ราคาทำไมมันสามสิบบาท
ขอบคุณค่ะ ก็ เราไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเยอะร้านเราก็ไม่ต้องเช่ามะขามก็ต้นเราก็มีเรามาอยู่บ้านนอกใช่ไหมคะต้นทุนไม่เยอะผู้คนก็เงินก็ไม่เยอะ ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
ก็ช่วยช่วยกันไป
จริงๆหนูสารภาพเลยว่าแบบตอนแรกคือเราไม่ได้จะมาทำคอนเทนต์หรืออะไรเลยค่ะแค่ตอนแรกจะเข้าป่าไม่ได้คาดหวังอะไรเลยแค่แบบเออกะว่าไปกินแต่แบบหนูรู้สึกหนูประทับใจมากประทับใจรสชาติและประทับใจไก่จะมีร้านผัดไทยที่ไหนมีไก่อยู่ตรงนี้แล้วหนูก็คือแบบว่าขันกับไก่ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยรู้สึกอยากมาเป็นลูกสาวเชียงดาวอีกคนนึงเลยค่ะจริงๆอุ้ยยังไงอะยังไงอะ
แชร์แชร์กันไป เหมือน มาเป็นลูกสาวบ้านนี้ไหม เราเคยอยู่ในเมืองกันมาแล้วชีวิตในเมืองมันวุ่นวายเนาะณวันหนึ่งที่เราคิดว่าเออกลับไปอยู่ที่บ้านเงียบๆดีกว่าก็
ค่ะ
ไม่ไหวเงียบเกินไปเอาซะหน่อย
แล้วเราเปิดร้านนี้ขึ้นมาเหมือนก็เป็นที่ต้อนรับคนให้มาหาเราเราไม่เหงา
ใช่ ใช่ เราไม่เหงา
ถ้าตอนลูกค้าหมดเราก็ไม่เหงาเพราะอะไร
มีไก่ มีเป็ด
มีเป็ด <laughs> นี่เป็น อี พี แรกที่เราเสิร์ฟความสุขของคนเชียงดาวให้นะคะซึ่งแบบจริงๆเรามารับแล้วเราก็อยากส่งต่อให้ทุกคนดู
ก็ฝากติดตามกมอนอด้วยนะคะ
กมนค่ะ ก็เป็น อี พี แรกของกมนนะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ด่าได้นะ <laughs> แต่อย่าแรง เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาเข้าป่าไปกับเพื่อนชาวปกาเกยอค่ะ เจอกันนะ บาย